เกิดอะไรขึ้นบอนสีองค์หญิงทอฝันทำไมถึงได้โตไวขนาดนี้ ป้าสุได้ลงคลิปเนี้ยต้นเนี้ยค่ะไปเมื่อวันที่ 24 วันนี้วันที่ 4 ผ่านไป 10 วัน องค์หญิงทอฝันของป้าสุ โตขึ้นอีกตั้งเยอะเลยนะคะลองมาชมนะคะจาก2ใบ กับอีก1หลอดเล็กๆตอนนี้ดูสิคะผ่านไป10วัน โอ้โหดูนะคะสะพรั่งขนาดไหน ใบก็ใหญ่ขึ้นเนี่ยค่ะใบนี้ใหญ่มากเลย แล้วก็แดงสดใสมากเหมือนกินเลือดเลยค่ะ <laughs> เหมือนป้าสุเอาเลือดไปเลี้ยงเขาเลย <laughs> แล้วดูใบเล็กกันค่ะแล้วก็หลอดน่ะหลอดเล็กออกมา10วันเองนะคะเนี่ยดูซิเนี่ย ความสะพรั่งของเขาเนาะ องค์หญิงทอฝันไม่ได้เลี้ยงยากเลยนะคะให้แสงเยอะๆอย่าไปตามใจให้แสงน้อยๆก้านจะยืดจะยาวจะย้วย นี่เลยค่ะและก็อยู่ที่จุดสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะการปรุงดินค่ะ ปรุงดินเห็นไหมคะว่าดิน1ส่วนใบก้ามปูไม่ต้อง ให้ ละเอียดยุ่ยอะไรดู โคนต้นไปสิคะเนี่ยยังเป็นใบๆอยู่เลยเอามาผสม นี่เลยสวยขนาดนี้แดงขนาดนี้เพราะดินดี เพียง10วันผ่านไป โอ้โห ป้าสุเพิ่งไปเปิดดูพอถ่ายรูปวันนั้นเสร็จแล้วก็เก็บ ไม่ได้เปิดดูอีกเลยพอเปิดดูอีกครั้ง ความเปลี่ยนแปลงของเขาดูนะคะเนี่ย มี2ใบใหญ่แล้วก็1ใบเล็ก ตอนแรกมีแค่2ใบก็1หลอดเล็กๆอะไรเงี้ยตอนนี้ใหญ่ และแถมมีหลอดเพิ่มนี่ค่ะหลอดมาอีก1หลอดแล้ว ดูดินนะคะเนี่ยผสมเห็นไหม ว่ายังเป็นใบก้ามปูใบๆอยู่เลย นะคะใบก้ามปูเนี่ยเวลาเราเอามาเราก็มาแช่น้ำไว้สักวันหนึ่งแล้วก็เททิ้งตากแดดแล้วมาผสมได้เลยค่ะ ที่เราแช่น้ำให้ยางเขาออกเรียกว่ายาง จาก ใบก้ามปูนะคะผสมดิน1ส่วนใบก้ามปู3ส่วน ก็งามอย่างนี้เลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย เราก็ให้ได้แสงเยอะๆนะคะ ถ้าแสงน้อยๆก็จะยืดก้านไม่สั้นแล้วก็ใบไม่แดงอย่างนี้นะคะ ใครที่ซื้อป้าสุไป แล้วเอาไปเลี้ยงแล้วยังงอๆแงๆอยู่ ดูนะคะดูเลย <laughs> ดูแล้วกรุณาทำตามแล้วก็ส่งการบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าต้นนี้คือต้นแม่เขาบรรดาลูกๆที่ส่งไปก็จะต้องเหมือน ต้นแม่นี่แหละค่ะ ก็ดูเรื่องดินนะคะว่ามีไรแดงไหมเปลี่ยนดินให้เขาหน่อย ตัด เขาถ้ายืดยาวย้วยแสงไม่พอก็ปรับให้เขาหน่อย นะคะจะได้ออกมาสวยแบบนี้ เพราะไม่งั้นเอาไปเลี้ยงแล้วแบบ ไม่สวยเสียชื่อหมดเลยนะคะเนี่ยต้นแม่งามขนาดนี้ แล้วใบต่อไปรู้สึกว่าจะด่างขาวมาเต็มๆเลยค่ะ ลูก หลอดใหม่นะคะ แต่ต้นใบแม่นี่ก็จะแดงแบบ ไม่คิดชีวิตเลยเนาะ เหมือนป้าสุเอาเลือดมาเลี้ยง เอาเฮลบูบอยมาเลี้ยง <laughs> นะคะ ก็บอนสีของป้าสุเนี่ยเป็น บอน องค์หญิงทอฝันนะเป็นต้น แบบโบราณแล้วก็ดั้งเดิมมากๆ ไม่ได้เป็นการผ่าหรือ ผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าป้าสุที่ได้มาเนี่ย จากเจ้าของเดิมๆเขาเลย เขาเลี้ยงกับกลางแจ้งแดดเปรี้ยงๆเลยนะคะป้าสุไปเจอ ในบอนบ้านเขาก็ ไม่ได้โตขนาดนี้ด้วยซ้ำไปนะคะป้าสุเห็นโอ้ยชอบมากเลย เขาเลี้ยงกลางแจ้งเลย แดดร้อยฝนร้อย ป้าสุก็เลยซื้อมาได้นี่เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมค่ะ